ขายที่ดินโคกหนองนา ติดถนนลาดยาง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินนาทุ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลนาทุ่ง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ ห้า ไร่ แปดสิบเก้า ตารางวา ทางทิศตะวันออกมีด้านหน้าติดถนน สี่สิบแปด เมตร ด้านข้างฝั่งทิศเหนือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร ทิศใต้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตร และทิศตะวันตก ห้าสิบหก เมตร ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคกหนองนา จะอยู่ติดกับถนนลาดยาง ใกล้แหล่งชุมชน และมีไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงเลย แนวเขตของที่ดินจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ทางด้านซ้ายจะมีแนวรั้วของแปลงด้านข้าง ด้านขวาจะเป็นแนวคันนา ส่วนด้านท้ายแปลงจะมีหลักหมุดที่ดินปักอยู่ ภายในแปลงก็จะมีบ่อน้ำจำนวน สาม บ่อ จะแบ่งเป็นโซนสำหรับปลูกพืช หรือเลี้ยงปลาก็ได้ และส่วนท้ายแปลงที่ดินจะมีโรงเลี้ยงสัตว์ เอาไว้เลี้ยงวัว หรือจะเป็นแพะก็เหมาะมาก สถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดิน ทางทิศเหนือจะอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านนาพง สองจุดแปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากวัดวังว่า สองจุดเก้า กิโลเมตร ส่วนทางด้านทิศใต้จะอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านโบสถ์โพ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และอยู่ห่างวัดโบสถ์โพ หกร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินโคกหนองนา ตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน มีไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลง ติดถนนลาดยาง แถมเดินทางสะดวก รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด หรือ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ รีบจองเลย